ครับจากคลิปที่แล้วที่เคยทำแนะนำไว้ว่าไปทำบุญผ่านระบบ eDonation ทำยังไงนะครับ วัดจะมี คิว อาร์ code ให้เหมือน คิว อาร์ code เวลาเราซื้อของเลย เราเข้าแอปธนาคาร สแกนจ่ายเหมือนจ่ายซื้อของทั่วไป แต่อันนี้มันเป็น คิว อาร์ code ที่ออกจากระบบของธนาคารกรมสรรพากร ก็ทำบุญเสร็จนะครับประมาณ สอง หรือ สาม เดือน ข้อมูลที่ท่านทำบุญเนี่ยก็จะถูกอัปเดตขึ้นไปสู่เว็บไซต์ของกรมสรรพากร ทีนี้ผมจะพาไปดูครับว่า ไปดูตรงไหนนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับ ตรงนี้ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปที่เมนูตรวจสอบเงินบริจาคนะครับ กดตรงนี้ ระบบก็จะให้เราล็อกอินเข้าเหมือนกับที่เรายื่นภาษีประจำปีเลย พอเข้าไปเสร็จนะครับ ก็จะเข้าเมนูตรวจสอบข้อมูล บริจาคของตนเองนะครับ เข้าไปแล้วเขาจะให้เราเลือกปีครับว่าอยากดูข้อมูลของปีไหน ก็จะขึ้นรายการให้เห็นว่าเราอะทำบุญบริจาคให้ใครบ้างนะ อันนี้ของโรงเรียนของวัดหน่วยงานที่จดทะเบียนหน่วยรับบริจาคกับกรมสรรพากรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอใช้บริการผ่านระบบ คิว อาร์ eDonation กับทางธนาคารที่วัดเปิดบัญชีไว้ ก็จะเห็นรายการที่เราบริจาคตรงนี้ ถ้าเราไปสแกนบริจาคนะครับ สามารถกดดาวน์โหลดดูนี่ใบอนุโมทนาบัตรอิเล็กทรอนิกส์ใบรับเงินบริจาคแบบนี้ครับ จะเห็นเลย แต่อย่างของปีนี้นะครับ จะยังไม่ขึ้นปุ่มให้ดาวน์โหลดเนาะที่ผมเข้าไปดูล่าสุด เดี๋ยวพอจะถึงเวลาที่เราต้องยื่นภาษีแล้วมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ใบรับเงินบริจาคนะครับทำบุญแบบนี้ก็สบายใจสะดวกปลอดภัยดีนะครับ